ก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นพี่ชายที่ทำหน้าที่ดูแลน้องสาวได้ดีมากจริงๆครับทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคนวุ่นวาย สตอรี่ Channel นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นและทุกคนรู้นะครับว่า ผมได้พาเด็กๆทั้งสองคนนะครับ ผมขออนุญาตเรียกเป็นคนแล้วกันเนาะ นะครับเพราะเขาคือสมาชิกในครอบครัวนะฮะ กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ โดยที่มีผมแล้วก็มีเพื่อนผมอีกคนหนึ่งแล้วก็เรา ต้องเลี้ยงน้องๆทั้งสองตัวนะครับ แต่ว่าในทางตรงข้ามนะครับที่ ผมเลี้ยงเขานะครับ ในฐานะพี่ชายเขาก็เลี้ยงน้องได้ดีเช่นเดียวกันครับ ถึงแม้ว่าในช่วงตอนกลางวันนะครับ น้องเขาจะชอบสวบพี่ชาย ไม่ว่าจะเป็นการแย่งของกินกันบ้างล่ะ หรือว่าแย่งความรักกันบ้างล่ะนะครับ แต่ว่าพอความเป็นพี่เหนียวเขาไม่เคยโมโหหรือไม่เคยหงุดหงิดใส่น้องเลย น้องกระโดดสวบคอเขาก็ยังนิ่งอยู่นะครับ แต่ว่าพอตกกลางคืนมาก็ได้เห็นภาพที่น่ารักแบบนี้ คนเลี้ยงมันใจฟูเนาะทุกคนเนาะ ดูสิ ตอนที่ข้าวเหนียวเป็นเด็กนะครับ ผมไม่ได้อยาก ผมไม่สามารถ insert คลิปขึ้นมาได้เนาะพี่ๆเนาะ คือเขาถูกเลี้ยงดูและเอ็นดูโดยพี่สากของเขานะครับเนี่ย พี่สากและเหนียวเขาก็จะอยู่กับพี่สากมาตั้งแต่เด็กๆเลย ถ้าใครที่ดูคลิปของวุ่นวายสตอรี่นะครับ ก็จะเห็นว่า พี่สากเลี้ยงเหนียวมาตั้งแต่เหนียวดูดนมจวบๆๆๆเลย ใครที่ย้อนกลับไปดูคลิปหรือจำคลิปได้จะเห็นได้ว่าวันที่แม่สวยคลอด น้องเหนียวออกมาคลอดพี่เหนียวแล้วกันครับ ทุกคนออกมานะฮะ ก็ พ่อเจ้าไม่สามารถเข้าไปในคอกได้ แต่ว่าพี่สากของเขานะครับ นี่คนนี้เลยพี่สากคนนี้ นี่พี่สากของเหนียวนะครับ สามารถเข้าไปดูแลข้าวเหนียวในกรงได้โดยที่แม่สวยไม่ดุเลยนะครับ ทำให้พี่สากเป็นแม่นมเป็นพี่เลี้ยง ของเหนียวมาตั้งแต่เล็กจนโตจนวันหนึ่ง ในฐานะที่เขาเป็นน้องชายเขาต้องโตมาเป็นพี่ชายครับ แล้วก็เขาทำหน้าที่ได้ดีมากๆจริงๆ สมมุติว่าพี่สากเขากำลังมองมาจากข้างบนใช่ไหม ก็คงภูมิใจในน้องชายของเขาคนนี้มากๆครับ ที่เขาดูแลและรับผิดชอบต่อหน้าที่ของพี่เขาได้ดีมากๆจริงๆครับ เห็นไหมพี่สากเห็นไหม พี่สากดูแลน้องครับ พี่สากก็ต้องยอมรับว่าพี่สากเขาเลี้ยงน้องออกมาได้ดี แล้วก็ด้วยความที่สากเป็นคนที่ใจดีมีจิตใจที่อบอุ่นใช่ปะ ก็อาจจะเลี้ยงน้องด้วยความเป็นข้าวสากอาจจะมีแง้มบ้างนู่นนี่นั่นบ้างด้วยแต่ว่าสากเป็นคนที่ใจดีแล้วก็ไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบให้ทะเลาะกัน เวลาที่มีปัญหาสากเขาจะบ่นได้นะครับทุกคนเขาจะพูดได้เขาจะเป็นคนกันออกได้นะครับ เขาก็ เลี้ยงน้องมากับแม่สวยกับคุณยายนะครับ ออกมาเป็นข้าวเหนียวคนนี้นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนที่เป็นแฟนคลับติดตามเรามาตลอดนะครับ ก็จะเห็นแล้วว่าน้องเหนียวเนี่ย ในช่วง ในหลายๆช่วงเวลาที่ผ่านมาค่อนข้างดื้อแบบ ดื้อมาก ต้องบอกว่าดื้อมาก มันจะปีนรั้วปีนหลังคา แต่ว่าในวันนี้นะฮะเขาเปลี่ยน part เปลี่ยนบทบาท กลับมาเป็นพี่ชายนะครับ เขาต้องดูแลน้องสาว ซึ่งเขาทำได้ดี ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำได้ดีมากๆ มากๆ มากๆ จริงๆ มันทำได้ดีมากๆครับ แล้วทุกคนล่ะครับ หลังจากที่ได้ติดตามวุ่นวายสตอรี่มา ได้รู้จักความเป็นข้าวเหนียว ได้รู้จักความเป็นเราของวุ่นวายสตอรี่ ได้รู้ว่านี่คือน้องชายของพี่ข้าวสากนะครับ นี่พี่ข้าวสาก ได้เห็นตั้งแต่วันแรกที่เขาโต ได้เห็นทุกความเติบโตที่เขาเป็น การหาหมอ ทุกๆอย่าง แล้ววันนี้เขามาเป็นพี่ชายแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นกับภาพนี้ว่ายังไงบ้าง แสดงความคิดเห็น การคิดการเห็นคำอ่าน พูดคุยกับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นพี่ๆที่ผ่านเข้ามาใหม่ บอกผมหน่อยว่าถ้าคุณเจอภาพนี้ในบ้านของคุณ หรือเจอในคลิปคลิปนี้ก็ได้ครับ พี่ๆมีความรู้สึกยังไง แต่สำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกว่าผมใจฟูมากเลยที่ได้เห็นภาพนี้ วันที่ผมรับเข้ามาผมเจอดราม่ามากมายว่าทำไมเลี้ยงน้องหมาไม่ดูสายพันธุ์ ข้าวเหนียวเขายิ่งดื้ออยู่ใช่ไหมครับ ในวันนั้นเราไม่มีข้าวคั่วเนาะ ข้าวเหนียวเขายิ่งดื้ออยู่ทำไมเลี้ยงน้องหมาไม่ดูสายพันธุ์ ผมก็บอกว่าเฮ้ยผมรู้จักน้องหมาผมดีมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อาจจะตอบและพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างได้นะครับ ขอบคุณที่คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย มีแค่ภาพนิ่งๆ วิดีโอเคลื่อนไหวเล็กน้อยไปมา แล้วก็เสียงผม แต่ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ นี่คือวุ่นวายสตอรี่อีกหนึ่งคืนที่บ้านนอกนะครับ ทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆเอ็นดูเด็กๆ ก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้มันเป็นความฮีลใจนะครับ เผื่อใครที่กำลังนอนกำลังดิ่งอยู่นะครับ ได้เจอคลิปนี้อาจจะทำให้เขาใจฟูขึ้นมาบ้างก็ได้นะครับ สวัสดีครับ